สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วิดีโอนี้เราจะมาปรับแต่งในเรื่องของการใช้ตารางใช้โค้ดนะครับ ไปดูกันต่อครับ ครั้งก่อนนั้นเราปรับแต่งพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาปรับแต่งพวกนี้ครับ โดยการไปที่ตารางชื่อว่า customer นะครับ customer ตัวนี้ แล้วก็ view column นะครับ ไปดูที่ตัวนี้ครับ account number เราก็ copy เลยครับทั้งหมดนะ account number ตรงนี้ครับ วางเข้าไปครับ save ต่อไปครับ price copy ให้หมดครับ price วางเสร็จแล้วก็รอให้มันเขียวครับ อ่า ดีครับ ปรับแต่งนะครับ ทีละตารางไปที่ ยู เอ็กซ์ View ไปที่ ยู เอ็กซ์ View New View New View แล้ว View Name ชื่อว่า Customer ครับ มีไหม Customer นี่ครับ นี่ตาราง Customer หรือถ้าไม่มั่นใจก็ไปที่นี่ครับ Customer เลือก Customer เลือก Form เลือก Center ไอ้ตัวนี้เราสามารถใช้เป็นไทยก็ได้ครับ ลูกค้า ลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเลือกตัวนี้เลือกให้มันถูกครับ Customer นะครับ เลือก Form เลือก Center นะครับ หรือ Form เลือก Center อ่า เซฟก่อนนะครับ แล้วดูต่อครับ <coughs> ไปที่ ยู เอ็กซ์ View New View รายชื่อสมาชิกนะครับ หรือตัวนี้เราจะใช้เป็น ใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ถ้าไม่อยากให้งงนะครับ ใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เซฟไป แล้วก็ View เสร็จแล้วก็ ยู เอ็กซ์ View นะครับ แล้วก็ New View อ่าไม่ใช่ ตัวนี้ครับ รายชื่อสมาชิก เลือกตัวนี้เป็น Customer อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ Customer เลือกเป็น Desk เลือกเป็น Center Desk เป็น Center นะครับ Save หมดหรือยังหมดแล้ว ต่อไปก็เลือก Customer เป็น Read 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 and Only นะครับ เสียงแหบไปหน่อยนะครับ เลือก Customer Customer ก็อยู่ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอก เลือก Data เลือก Customer นะครับ นี่ Data นะครับ นี่ Data Customer แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ ห้ามแก้ไข นะ ห้ามแก้ไข หรือเราเลือกตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้ ค่อยมาปรับเปลี่ยนที่หลังก็ได้เหมือนกัน นะครับ ต่อไปตารางเซลล์ ตารางเซลล์ตัวนี้ครับ เข้าไปครับ ตารางเซลล์ มีอะไรบ้าง มีช่อง name ครับ ตัวนี้ครับ ทั้งหมด อ่า view column ช่อง name ครับ นี่ name ครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไปวาง เสร็จแล้วก็ save ช่อง price ช่อง price ช่อง change change นะครับ ช่อง อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมา ตอนนี้มันยังไม่มี อ่า อาจจะมีเนี่ย มีแล้ว เพราะว่าเราไปตั้งไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีก็ ไปที่ตัวนี้ครับ description นี่นะครับ ตัวสุดท้าย description เราก็ลากมา นี่ครับ วางตัวนี้ วางเลย วางเลย แล้วก็เซฟครับ มันจะได้โชว์เป็นภาษาไทยไปด้วย นี่ก็ หมดแล้ว เซฟ อ่า ตอนนี้มีผิดพลาด เรื่องอะไรเอ่ย list อ่า มันยังไม่มี นะ มันยังไม่มี ก็ นี่ครับ customer name account นะครับ account number account number ตัวนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะ enum นะ enum ตัวนี้ด้วย นะครับ ช่อง enum ไหนเอ่ย อ่า อะไรเอ่ย sale ช่อง status ครับ status sale status นี่ enum ครับ ต้องเลื่อนมา in ตรงนี้ครับ เนี่ย ช่องนี้ แล้วก็ save ครับ เนี่ยช่องนี้นะครับ ช่องนี้ อ่าทีนี้ก็ไปปรับตกแต่งครับ ไปที่ Data Cell Cash Show ด้วย อ่า Copy ตัวนี้ไว้ Data Cell Cash ไปที่ Data ไปที่ Sale นี่นะครับ Sale ไปที่ Cash ตัวนี้ครับ Cash ตัวนี้ก็ Cash นะครับ Cash ไปที่ดินสอครับ ไปที่ดินสอ Cash นี่ครับ โชว์ ติ๊กโชว์ด้วย แล้วก็ Receive Receive ตัวนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปแล้ววางครับ เงินสดนะครับ นี่ แล้วก็ด้านอีกครับ คูปอง โชว์ด้วย Data Sale คูปองโชว์ Data Sale คูปองครับ คูปอง ติ๊กถูกด้วย แล้วก็มาตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกข้างใน วางคูปองเข้าไป เสร็จครับ ดัน หมดหรือยัง ไป Data Slide ไปที่ Data Slide นะครับ Data Slide ครับ นี่คือ Slide Slide แล้วก็ Slide Name เราตั้งชื่อว่า Sale New Slide เนี่ย New Slide Slide Name ตั้งชื่อว่า Slide นะครับนี่อ๋อตั้งชื่อว่า Sale ในสไลด์คอลัมน์ให้เราเลื่อน Related Sale Detail มาอยู่ด้านบน Price นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ลากมาอยู่ข้างบน Price นะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกนะครับ ต่อไปปั๊บไปที่ Data Column Price Data Data Column Sale Sale อยู่นะ Price ครับ นี่ครับ Copy ตัวนี้ ที่จริงก็วางไว้แล้ว Price นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน Data Column Price Copy ตัวนี้ครับ Copy ไปแล้วก็ไปครับ ไปที่ Price ติ๊กถูกตรงนี้นะ ติ๊กตอนแรกติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็คลิกวางตัวนี้ครับ ด้านไปอีกครับ คอลัมน์ receive receive คอลัมน์ receive receive คลิกเข้าไปแล้วก็โชว์ แล้วก็นี่ครับ คลิกวาง ขึ้นเขียว ดัน อีกครับ ไปที่ change change ครับ ดินสอ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็วางครับ ไปที่คอลัมน์ status จะแสดงก็ต่อเมื่อ status นะครับ ไปดินสอไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับ อ่า ไม่ต้องคิดมาก ค่อยทำความเข้าใจตามหลังได้ ยู เอ็กซ์ View Cell ยู เอ็กซ์ View Cell ไหน Cell อืมอืมอืม ยู เอ็กซ์ View Cell Slide Name Cell อ่าอ่ามา ยู เอ็กซ์ New View Cell Slide Cell Cell นะครับอ่า Slide Cell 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 สองครับ Cell ไอ้นี้ New อ่าเดี๋ยวดูก่อน New อะไรเอ่ย View Name นะครับ View Name แล้วก็ Slide Name View Name เอาใหม่ เอาใหม่ ยู เอ็กซ์ View Cell แล้วก็ View Name อ่า อย่างนี้ครับ ยู เอ็กซ์ View Cell แล้วก็ View Name ชื่อ Cell นะครับ ชื่อ Cell ตัวนี้ครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Source Table เป็น Cell ทู Cell ทู นะครับ นี่ครับ Cell ทู เลือกเป็น From นี่ครับ เลือกเป็นฟอร์ม ส่วนตัวข้างล่างก็จะเลือกตัวไหนก็ได้ครับ เลือกเป็นฟอร์มจบนะ เซฟครับ อันนี้ยังแดงอยู่ เดี๋ยวไว้ทีหลังครับ เซลเสร็จแล้ว ต่อไปตาราง sales detail ครับ sales detail ก็ sales detail นี่ครับ ก็อยู่คอลัมน์ sales detail sale ยังมี error นะ sales detail now เลือกแล้ว นี่ครับ now ไป barcode product ตัวนี้ครับ number barcode product ครับ ก็อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว barcode product ครับ ตรงนี้ วางเข้าไปครับ เซฟไปก่อนครับ barcode product แล้วก็ price ครับ price นี่นะ price ตรงนี้ครับ ไปครับ บางทีมันยังไม่เชื่อมโยงตารางก็ทำไมมันขึ้นสีแดงได้ ต่อไปแต่งครับ เป็น ยู เอ็กซ์ Customer เราก็ไปดูก่อน ยู เอ็กซ์ Customer นี่ครับ Customer ยู เอ็กซ์ Customer เลือกเป็น Customer เสร็จแล้วเลือกอะไรอีก View Type View Type เป็น ref ครับ Customer View Type นี่ครับตัวนี้ View Type เป็น ref View Type Position เป็น ref View Type เป็น Form ก่อน View Type เป็น Form Position เป็น ref นะครับ Position ตรงนี้ครับ Position เนี่ยนี่ครับ Position เป็น ref ซ่อนไว้นะครับ ไปอีกครับ ยู เอ็กซ์ View New View ยู เอ็กซ์ View แล้วก็ New View นะครับ ยู เอ็กซ์ View New View อ่า New View ตั้งชื่ออะไร ตั้งชื่อเป็นเซลล์ ตั้งชื่อเป็นเซลล์ แล้วก็เลือกเซลล์ เลือกฟอร์ม ตรงนี้เลือกเซลล์ ตรงนี้เลือกฟอร์ม เสร็จแล้วก็ไปเลือกเป็น ไม่ได้บอกว่าเลือกเป็น ref เป็นอะไรนะ position ตรงนี้ อาจจะเลือกเป็น ref ก็ได้ เอาไว้ก่อนก็ได้ เลือกเป็น ref ก่อนก็ได้ เลือกเป็น ref นะครับ เลือกเป็น ref ก็ได้นะครับ แล้วก็ sales มีเซลล์แล้ว อันนี้เซลล์หนึ่งนะครับ แต่พอเรามาเลือกเป็นมีเซลล์สอง เพราะว่าเราไปตั้งชื่อ เซลล์เซลล์หนึ่งไว้แล้ว มันจึงขึ้นตัวนี้มา นี่ลบออกก่อนก็ได้ นะครับ เซลล์เฉยๆนี่ ครับ sale form นี่เซลล์ อ่า ตัวนี้ได้แล้ว ต่อไปครับ เซลล์เฉยๆ เซลล์ครับเนี่ย เซลล์ เลือกฟอร์ม เลือก ref ครับ เลือก ref แล้วก็ เลือกเป็น button ไม่มีคำอธิบาย ไม่มี อ่า ไปต่อครับ ไปที่ ตัวนี้ยังนะ ตัวนี้ไม่มีนะ ยังไม่มี ที่จริงก็ มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกได้ view view ยู เอ็กซ์ new view view cell ตัวเนี้ย นะครับ เราต้องไปเลือก new ใหม่ new cell ครับ เซลล์สอง เลือกตัวนี้เป็นเซลล์นะครับ ซึ่งตัวแรกเราเลือกเป็นสไลด์ นะครับ นี่เราเลือกเป็นสไลด์ ตัวนี้เรามาเลือกเป็นเซลล์ธรรมดานะครับเกรดไป เลือกเป็นฟอร์ม นะครับ เซฟก่อน เซฟก่อน หมดแล้วนะ Detail เลือกเป็น Detail เลือกเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ยู เอ็กซ์ Product ยู เอ็กซ์ Product ยู เอ็กซ์ Product ครับ Product นะครับ ยู เอ็กซ์ Product เลือก View Name เป็น Product View Name Product ครับ แล้วก็เลือกเป็น Product นะครับ แล้วก็เลือก View Type เป็น Detail View Type เป็น Detail ตัวนี้ครับ แล้วก็ Center ไว้ก่อน Save อ่า ต่อไปตารางเช็คครับ ตารางเช็ค เช็คสต็อก เราก็ไปที่ Product ครับ Copy ตัวนี้ไปวาง Product นะครับ นี่ Data Check Stock ครับ View Column Product ครับ นี่ตรงนี้ วางเข้าไปครับ Save ที่จริงไม่ต้องรอให้ขึ้นเขียวก็ได้ วางเลยก็ได้ อันนี้ Stock ครับ Stock Save Stock แล้วก็ Different Different เสร็จแล้วก็ Load Price Load Price Save หมดหรือยัง ทีนี้ก็ไปแต่งตารางตัวนี้ครับ Data Product Add Visual Column Data Product ไหน Product นี่ครับ Product แล้วก็ Add Visual Column ตัวนี้ครับ เป็นการสร้างตารางที่มันไม่ไม่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ นี่ สร้างตัวนี้แล้วมันจะมีการเชื่อมความสัมพันธ์กัน อ่า Column Name Column Name ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ App Formula นะครับ Copy ไปครับให้หมดนะ Copy ให้หมด แล้วก็ตัวนี้ครับ วางตัวนี้ วางเข้าไปครับ Save นั่นมันยังขึ้นอยู่บาร์โค้ดอะไรมันยังไม่เชื่อมกันนะครับ แล้วก็ done ครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ เห็นมาแล้วอ่าต่อไป Data Product อีกครับ อันนี้ Product อันนี้ก็ Product Visual Column แล้วก็สร้างมาอีกตัวหนึ่งชื่อนี้ Data Product นะครับ Add Visual Column ครับ ตั้งชื่อมาตัวนี้ครับ แล้วก็ Copy ในนี้ครับ ไปวางที่เดิมเหมือนกัน วางครับ ไม่ได้อธิบายนะ ที่ done